มาครับทุกคนครับเรากลับมาต่อที่เกม Siren อีกแล้วนะครับ อันนี้กดเข้าไปแล้ว นี่กดเข้าไปนี่ continue ผมจะเล่นด่านของเอ่อด่านทามอนอ่า อันนี้ไงทามอนอ่าด่านนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นด่านแบบทามอนก็อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ นี่
First there was the village
อันนี้ก็เป็นด่านด่านเดิมนะครับ
that shouldn't exist,
แต่ว่าเป็นภารกิจใหม่ครับ
and now the hospital.
ภารกิจที่สอง เอ่อภารกิจที่สองก็คือให้เราไปหาแบบ ให้เราไปหาเอ่อไอเทมที่เป็นรูปภาพครับ นี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง นี่อีผีชิปิโต อันนี้ผมเติม reload อยู่นะครับนี่ <laughs> คือพอคือเกมนี้คือพอเรายิงศัตรูนะครับ คือ คือกระสุนเนี่ยมันชอบหมดเร็วครับ คือเราต้องเติมทุกครั้งครับอืม อ่าเราเราขึ้นไปชั้นบนครับนี่ชั้นบน อ่าไปที่ไปที่ห้องนี้ อ่าเปิดประตู แล้วก็ไปห้องนี้ครับเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเจอ นี่แน่เจอกันแล้ว <laughs> นี่ไงผมต้องเติม reload ทุกครั้งเลย เดี๋ยวเราต้องไปที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ไงห้องน้ำครับนี่ ประตูอันนี้ปิดไม่ได้โอเค เยี่ยม คือผมกลัว กลัวกลัวศัตรูจะเข้ามาครับอืม อันนี้เราก็ใส่อันนี้นี่ สายยาง เราก็เติมสายยางไปด้วย อ่าใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่เอาไว้ข้างนอก มีโถฉี่ด้วย มีชักโครกด้วย เดี๋ยวเราต้องลงข้างล่างครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปห้องน้ำข้างล่างครับ ห้องน้ำข้างล่างคือห้องนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำชาย นี่ไงเราต้องดึงไอ้กุญแจนะ คือกุญแจมันจะอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราต้องดึงสายยาง โอเคพอเราดึงสายยางเสร็จแล้วนะครับเราก็ขึ้นไปข้างบน เพื่อให้เราเปิดน้ำทิ้งไว้ นี่ไงเปิดน้ำตรงนี้นะครับนี่ อ่ะเปิดน้ำ จ๋อมป๋อมจ๋อมจ๋อมอืม โอเคน้ำค่อยๆไหลเข้าเข้าไปแล้วนะครับ โอเคกุญแจก็ค่อยๆไหลไปแล้ว โอเคแล้วก็ลงกลับมาที่ห้องนี้นะครับห้องเดิม อ่ะเอากุญแจไปด้วย แล้วไปแล้วก็เข้าเข้าอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้ครับ เออประตูก็ไม่ล็อกนี่วะ <laughs> เออ อ๋อประตูอ๋อประตูอันนี้ก็ล็อกนะครับนี่ เราก็เปิดล็อกได้นะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ฮันแน่ ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ <laughs> นี่ยิงสมองนี่ <coughs> เดี๋ยวนะอันนี้ห้องนี้เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าอีกห้องนึงนะครับ ห้องนี้ป่ะ เฮ้ยมี เฮ้ยมีซีดีแบบใส่เพลงด้วย อืม เดี๋ยวเราลองไปห้องเดิมนะครับเผื่อจะมีไอเทมนะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับไอเทม เฮ้ยเฮ้ยมันตื่นทำไมมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนระวังอืม เฮ้ยเดี๋ยวก็ปิดปิดปิดประตูปิดประตูอย่าให้มันเข้ามา อ่านี่ไง search นี่ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพ ฟรี อันนี้เป็นรูปภาพรูปถ่ายครับ
This woman.
ผู้หญิงใครอ่ะ อันนี้แม่ชี
Could it be?
อันนี้รูปฮิซาโกะป่ะ น่าจะใช่นะครับฮิซาโกะ โอเค mission complete ภารกิจสองเสร็จแล้วนะครับ อันนี้มาที่ cutscene ของฮิซาโกะนะครับ ฮิซาโกะ ยาโอะ
Time of revival
อ๋อ ตอนนี้ฮิซาโกะก็อยู่ในที่
almost near, and the beginning and the end are one.
ที่ ที่ทะเลสีแดงครับ นี่
That is the eternal circle of life.
เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้หัวอะไรอ่ะ อันนี้ต้นมะพร้าวเหรอ <laughs> ไม่ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหัว หัวของของอันนี้ หัวของนาตาซึชินะครับ เฮ้ย ทำไมหัวมันมันอยู่ที่นี่ได้ เฮ้ย มีแสงเว้ย แสงมาเว้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ป๊าบ โอ้โห เทพเจ้าเนี่ย <laughs> ขนลุกมากครับท่านผู้ชม เธอก็หยิบหัวมา เฮ้ย ใครอ่ะ ตรงนั้นน่ะ ใครอ่ะ เฮ้ย ฮิซาโกะอีกคนนึงนี่ว่ะ เฮ้ย ฮิซาโกะ อี อีภาพมิติคนนึง อ๋อ เหมือนจะ เหมือนกำลัง เหมือนกำลังบอกเราว่า ว่าฮิซาโกะนั้น อีกภาพมิติหนึ่งว่า ว่าฮิซาโกะคนนั้นว่ากำลังจะตาย ปะมาครับ ต่อต่อต่อ ต่อกันครับ โอ้ อันนี้ด่านของเคียวยะนะครับ โอ้โห แสงมาแล้วครับท่านผู้ชม
It's coming!
หืม เธอกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
What's coming? What happened?
He coming ใครอ่ะ ใคร ใครกำลังจะมา ด่านนี้ต้องทำลายเจ้าตัวชิบิโตะที่เป็นหัว หัวปลาหมึกนะครับ
Wait! It's no use. You can't escape. We have to find the leader
เธอไม่สามารถหนีออกไป ได้
and fight him.
The leader.
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู <laughs> อืมแซวเล่นแซวหยอกหยอกครับหยอกครับ อันนี้ขึ้นสะพานนะครับนี่ อันนี้มาที่เดิมนะครับ นี่ที่หุบเขานะครับนี่ อันนี้เราต้องหาไอเทมนะครับแถวๆนี้นะครับ นี่ไงผมเจอแล้วครับ ก็คือ lighter ไฟฉายนะครับ เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราต้องเอ่อจุดไฟเผาไอ้รถไอ้เจ้ารถคันนั้นนะครับ เพื่อเราจะได้หลอกล่อเจ้าตัวชิบิโตะมาแถวนี้ได้ครับ เดี๋ยวขอดูมิติหน่อยนะครับ ชิบิโตะอีกตัวหนึ่งหายไปไหน ใช่ไหมใช่ตัวนี้ใช่ไหม ดูเหมือนจะใช่ Horror Gaming <laughs> อันนี้เป็นเกมสยองขวัญในตำนานมากเลยครับท่านผู้ชม ตำนานตำตำตำ <laughs> อันนี้ไงครับเราต้องจุดไฟเผาไอ้ไอ้รถคันนี้นะครับ อ่ะเผา โอเคไหม้แล้ว <coughs> เดี๋ยวไปทาง เดี๋ยวต้องขึ้น ขึ้นหุบเขานะครับ อืม แล้วเจ้าตัวไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอ่อ ชิบิโตะเบนไปไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าตัวนี้ไม่น่าไม่น่าจะใช่นะครับ มันต้องอีกตัวหนึ่ง อีกตัวนั้นหายไปไหน หรือว่าเราต้องไปทางนี้นะครับ โอ้ยชนชนอย่าชน อ่าแน่เจอแล้ว โอเควิ่งดิวิ่ง อย่าให้มันหนีไปได้ เราต้องจัดการมัน นะครับ เฮ้ยไอ้หนูเข้ามาดิดิเอ้ย เฮ้ยจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน ฮะ โอเคเดี๋ยวผมต้องลงมาตรงนี้ให้ได้ครับมันมาแล้วมันมาแล้วตีเอ้ย โอ้ ตีไม่ทัน เฮ้ย เออ เดี๋ยวผมต้องวิ่งตามมันให้ได้ครับ เดี๋ยวเธออยู่ไหนนี่เธออยู่ไหนเอ่ย ออกมาซะดีๆ รู้สึกว่าเธอจะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน โอ้ไอ้ไม้นี่ก็วางตรงนี้ทำไม โอเคเราต้องวางตรงนี้นะครับ อืมเอามากันทำเพื่อ นี่ไงตัวเธอเจ้าเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่รู้สึกเหรอเนี่ยเอ้ย เฮ้ยอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้อย่า เฮ้ยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอเคเราล้อมเราล้อมไว้หมดแล้ว หนีไม่ได้หนีไม่ได้ นี่แน่ นี่แน่ โอเคโอเค โอ้ย ผมนี่เล่นจนเหงื่อแตกนะครับทุกคน <laughs> อืม โอเคอันนี้ก็ part นี้ก็ด่านนี้ก็จบเกมไปแล้วนะครับทุกคน โอเค mission เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มาที่ cutscene อืม
The entire village has been dragged into this other dimension.
อื ม โอ้โหหมอก หนา มากนะครับทุกคน
And us along with it.
อ๋อไอ้สองคนนี้ก็กำลังสนทนากันอยู่ครับ
This is not reality, nor is it the underworld.
กำลังจูจีดูดีกันอยู่นะครับ
Somewhere in between.
<laughs> อืม
What's wrong?
What are we going to do? We have nowhere to go!
What are you complaining about? You don't like this village anyway. <laughs> People here are weird, but anybody would be, living in a place like this. Come on, let's get out of here, and you won't have to see your strange brother again.
เคียวยะ เคียวยะ เคียวยะนี่ก็หน้าตาดีเหมือน
You?
I have a name.
กันนะครับเนี่ย
Kyoya. <laughs>
Thanks, Kyoya.
I just came to get you back.
เฮ้ยจุนคาจิโร่มาได้ไงเนี่ยโอ้ย เคียวยะโอ้ยหล่นเลยหล่น โอ้โดนยิงเลย โอ้ทำไงดีเนี่ยโอ้ยมิยาโกะ โอ้ร้องเลย โอเคครับก็เริ่มมันนะครับทุกคน ฉากนี้เมื่อกี้นี้ โอเค save เกมนะครับอ่ะ โอเค save เรียบร้อยแล้ว